คนนี้ผ่านไหมรับบทคุณใหญ่ชาลิตแห่งไร่ไพศาลมาแล้วปิ่นอนงค์เวอร์ชั่นช่องสามมาดโหดดิบเถื่อนไม่แพ้ของเวียร์หลังมีกระแสข่าวออกมาวันก่อนว่าค่ายลูกของกันตนาโดยผู้จัดสตางค์ดิลดาจับผลงานละครสร้างชื่อของค่ายตัวเองอย่างปิ่นอนงค์ที่เคยทำป้อนช่องเจ็ดโดยนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยามาสร้างใหม่ป้อนให้ช่องสามและวางตัวพรีม รนิดารับบทเป็นปิ่นอนงค์ประกบคู่กับเต้ย พงศกรรวมด้วยโยเกิร์ตณัฐชาโดยล่าสุดมีการปล่อยภาพ fitting ละครออกมาให้ชมกันแล้วโดยจากภาพนั้นแฟนๆหลายคนยกนิ้วให้กับมาดใหม่ของหนุ่มเต้ยที่เต็มไปด้วยหนวดเครารกรุงรังซึ่งมาดโหดไม่แพ้หนุ่มเวียเวอร์ชั่นที่แล้วเลยทีเดียวแฟนๆช่องสามรอติดตามปิ่นอนงค์กันได้เร็วๆนี้จ้าสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะหลังก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าค่ายดีวันทีวีของผู้จัดสิตางดิลดาเตรียมนำละครดังในอดีตของช่องเจ็ดสีอย่างปิ่นอนงค์นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยามาสร้างใหม่อีกครั้งและจะ on air ทางช่องสามซึ่งนักแสดงเวอร์ชั่นใหม่ก็คือนางเอกสาวพรีม รนิดาและพระเอกหนุ่มเต้ย พงศกรพร้อมนักแสดงสมทบอีกเพียบล่าสุดทางอินสตาแกรมดีวันทีวีก็ได้ออกมาปล่อยภาพ fitting นักแสดงให้ได้ติดตามกันแล้วโดยพระเอกหนุ่มเต้ยของเรานั้นก็ได้เปลี่ยนลุคครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะเพราะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นหนุ่มมาดเข้มหนวดเครารุงรังเอาเป็นว่าพระเอกปิ่นอนงค์เวอร์ชั่นช่องสามจะหล่อเข้มขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะซึ่งตอนนี้ก็ได้เปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วด้วยเชื่อว่าปีหน้าแฟนๆก็คงจะได้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าแฟนๆต้องรอติดตามปิ่นอนงค์เวอร์ชั่นช่องสามกันได้ส่วนจะปังเท่าเวอร์ชั่นก่อนไหมก็ต้องรอติดตามกันเพราะก่อนหน้านี้แค่มีข่าวว่าช่องสามจะนำกลับมาทำใหม่ก็เกิดกระแสวิจารณ์แล้วเพราะหลายคนก็มองว่าเวอร์ชั่นเก่าที่เวียมินทำไว้นั้นดีมากแล้วซึ่งกลัวว่าจะเกิดการเปรียบเทียบได้และมองว่าเบื่อละครรีเมคแล้วควรจะหาบทใหม่ๆมาทำละครบ้างเอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้นักแสดงและทีมงานทุกคนด้วยนะคะส่วนจะปังหรือไม่ปังนั้นต้องรอติดตามกันหลังละคร on air เพราะละครรีเมคบางเรื่องก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากกว่าละครต้นฉบับซะอีกเพราะมันเป็นเวอร์ชั่นรีเมคผู้จัดและทีมงานจึงมีการปรับบทที่ทันสมัยมากขึ้นหรือแก้ไขจุดผิดพลาดของเวอร์ชั่นก่อนนั่นเองส่วนเวอร์ชั่นใหม่นี้จะทำออกมาได้โดนใจคนดูขนาดไหนก็ต้องรอติดตามกันเลยและถ้าได้วัน on air เมื่อไหร่เราจะรีบออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันทันทีก็เป็นอีกหนึ่งละครที่เคยโด่งดังมากในอดีตและยังเป็นละครสร้างชื่อของทั้งเวียมินด้วยเพราะตอนนั้นแสดงได้ดีแถมเคมีพระนางยังดีงามจนตอนนั้นได้กลายมาเป็นพระนางคู่ขวัญกันเลยด้วย